พิจารณาในรัฐสภาหรือไม่ซึ่งจริงๆตามกรรมธิการเสียงข้างมากนะครับก็ได้ที่จะใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือไม่มีเสียงสวงหนึ่งในสามนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับจากผลการพิจารณาที่ผ่านมานะครับกเ็เสียงของในสภาเนี่ยกลับไปเห็นชอบกับกรรมธิการเสียงข้างน้อยนะครับหรือว่าผู้ที่ขอสงวนความเห็นไว้นะซึ่งจริงๆในจุดยืนของทางาพรรคประชาชนเองก่อนที่จะมีการลงมติเองเนี่ยทางผมเองก็ได้มีการที่จะ สื่อสารไปยังพักภูมิใจไทยนะครับโดยตรงว่าจริงๆถ้าร่างแบบนี้ผ่านสภาออกไปนะครับเราคงไม่สามารถที่จะยอมรับได้นะครับให้เข้าสู่ในการพิจารณาในวาระที่3นะครับแล้วก็เห็นได้จากหน้าข่าวเราก็เห็นแล้วว่าทางนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นในเพจของนายกรัฐมนตรีว่าต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชนนะครับก็ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดว่าทางนายกน่าจะมีการตัดสินใจในการยุบสภานะครับแล้วก็น่าจะมีการ ประกาศในรัฐกิจจารเร็วๆนี้นะครับก็อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาพรคประชาชนเองเราพยายามที่จะประคับประคองนะครับในเรื่องของการเดินหน้ากระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดนะวันนี้เนี่ยก็เห็นว่าผลการลงมติครั้งแรกที่ออกมาก็จะเห็นว่าต่างกันไม่เกิน30เสียงเราเองก็ทําทุกวิถีทางนะครับพยายามที่จะผลักดันทุกอย่างให้สําเร็จอย่างมากที่สุดแต่ว่าการโหวตซ้ําอีกหนึ่งครั้งที่ใช้วิธีการขานชื่อเนี่ย ก็ยังได้ผลลัพธ์ออกมานะครับไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะก็ทําให้มาตาองหาหกทับเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ทางพรรคประชาชนต้องการให้มีความยึดหยงกับประชาชนมากที่สุดนะก็คือไม่อยากให้มีเสียงสงวหนึ่งในสเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากการพิจารณาในส่วนของวาระที่2ที่ผ่านไปก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่เราเองก็พยายามผลักดัน่ึงเต็มที่ในเรื่องของกระบวนการในการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นก็คือการเสนอยติในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา นะให้มีการผ่านยติในการจัดทําประชามติในส่วนของคําถามที่1พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปในครั้งหน้าซึ่งผลลัพธ์ในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ผ่านยตินี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะผู้นําฝ่ายค้านในตอนนี้นะครับที่ยังไม่ได้มีการประกาศในรัฐกิจจาในส่วนของการยุบสภานเนี่ยที่เรายังมีตําแหน่งหน้าที่อยู่นะครับก็ยังอยากที่จะส่งนะครับคำเรียกร้องนะครับไปยังรัฐบาลที่นําโดยพรรคภูมิใจไทย ภารกิจสุดท้ายที่ท่านยังพอที่จะทําได้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านยังพอเหลือความจริงใจอยู่บ้างนะครับในการที่จะเดินตามกรอบของ m อ็มออในการเดินหน้ากระบวนการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็คือการที่คณะรัฐมนตรีะรจะเป็นครมรักษาการหรือไม่ก็ตามนะต้องจะต้องมีมตินะครับในการที่จะจัดทําประชามติตามยติของรัฐสภาที่ได้ผ่านไปเมื่อสักครู่นีน้เพื่อที่จะเปิดทางให้มีการ จัดทำประชามติคำถามแรกนะครับพร้อมกับการเลือกตั้งในครั้งหน้านะครับซึ่งถ้าหากจะมีการยุบสภาในวันพรุ่งนี้จริงเนี่ยวันเลือกตั้งครั้งถัดไปก็อาจจะเป็นวันที่8กุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้นะครับเราได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับในฐานะฝ่ายค้านเสียงข้างมากที่จะพยายามประคับประครองนะครับแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ให้เป็นจริงมากที่สุดครับ จริงๆในสถานการณ์นัางานก็มีการพยายามพูดคุยกันโดยตลอดแล้วครับเนื้อหาสาระไม่ได้ต่างจากที่ผมได้ลุกขึ้นอภิปรายก่อนที่จะมีการโบทูทนะครับเราเข้าใจดีว่าเหตุผลที่ทางพักภูมิใจไทยให้นะครับก็ให้เหตุผลว่าถ้าจะให้ผ่านวาระที่3ได้เนี่ย นะครับตัวเขาเองเนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องคงในเรื่องของอำนาจสวหนึ่งใน3ไว้ซึ่งจริงต้องบอกว่าเป็นอำนาจที่เพิ่มขึ้นใหม่เพราะว่านีจริงกระบวนการในการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงมันแยกกันนะครับถ้าพูดในเรื่องของเทคนิคนะฮะแต่ว่าถ้าให้พูดโดยสรุปเนี่ยก็คือทางสวรรต้องการให้คงเรื่องของหนึ่งในสไว้นะครับซึ่งพวกเราเองเนี่ยมองในมุมหนึ่งนะครจริงๆถ้าจะบอกว่าอยากผลักดันให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเขาเองก็ทราบจุดยืนของทางพรรคประชาชนมาโดยตลอด เป็นจุดยืนตามที่เราผลักดันร่วมกันผ่านกรรมธิการเสียงข้างมากมาน,นั่นก็คือเราไม่สามารถที่จะยอมรับอำนาจของสวหนึ่งในสในกระบวนการการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ดังนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเขาอยากจะผลักดันในเรื่องของการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยอย่างน,น้อยนะครับผมเชื่อว่าการลงมติในวันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยควรจะต้องลงมติตามกรรมธิการเสียงข้างมากอย่างน,น้อยเพื่อให้ผ่านวาระที่2ไปก่อนนะครับแล้วยังมีเวลาอีก15วัน ที่พวกเราทุกคนในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะไปทาความเข้าใจกับสมาชิกผู้ที่สภาส่วนที่เหลือนะแต่ในทางกลับกันนะครับเขาเองก็รู้จุดยืนของพวกเรานะฮะว่าถ้าผลโหวตในสภาวันนี้เนี่ยออกมายืนตามกรรมธิการเสียงข้างน้อยหรือผู้สงวนความเห็นนะครับที่ต้องการคงเสียงสวหนึ่งในสามไว้เนี่ยก็รู้อยู่ว่ายังไงก็ตามจุดยืนของรพรประชาชนเราไม่สามารถที่จะยอมรับร่างรัฐมนูญฉบับนี้ได้จริงๆเพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทางประชาชนทุกคน ก็ร่วมกันนะครับในการติดตามในการดูการทําหน้าที่นะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะเดินหน้าการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเอ็มโอเอที่ถูกฉีกลงนะครับเกิดจากใครกันแน่นะครับมองว่าเป็นการขัดหลังไหมครับแบบนี้ครับผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราพยายามทำนะครับก็เราพยายามทําทุกอย่างอย่างเต็มที่ภายใต้กรอบจํากัดเงื่อนไขาทางการเมืองแบบที่เป็นอยู่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่าทุกพักหาเสียงในเรื่องของการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันทั้งสิ้นแต่ว่า2ปีที่ผ่านมาภายหลังการเลือกตั้งเราก็จะเห็นว่ากระบวนการในส่วนนี้ไม่ได้เดินหน้าแล้วเราก็จะเห็นว่ากระบวนการในการจัดทารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นนดูเป็นจริงมากที่สุดเดินหน้ามากที่สุดก็ภายหลังเงื่อนไขที่เราได้มีการจัดทํา MOA กับทางพักภูมิใจไทยนะครับซึ่งในทุกจังหวะย่างก้าวนะครับในทางการเมืองเนี่ยเราก็ได้พยายามใช้ทุกเสียงที่เรามี ในการทําให้กระบวนการในการจัดทำรัฐมนูญฉบับใหม่เป็นจริงมากที่สุดนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นนะครับว่า2เดือนที่ผ่านมาการทําหน้าที่ในกรรมธิการวิสามัญต่างๆนะครับก็ผลักดันอย่างเต็มที่นะครับตั้งแต่ที่เราได้เป็นร่างหลักตั้งแต่ตอนที่เราได้ประธานตั้งแต่ร่างหลักที่ออกมาดูเป็นร่างที่ยังพอรับได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย นะครับจริงๆตามท,ที่ผมได้มีการพูดคุยกับสมาชิกบางส่วนโดยเฉพาะยิ่งทางฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็อาจจะบางคนก็อาจจะยังเรียกว่าผิดหวังนะครับว่าไม่อยากให้กระบวนการออกมาเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยผมผมก็คิดว่าในส่วนของการที่มีการกลับมติจริงๆก่อนหน้านี้มีมติวิปรฐบาลออกมาแล้วด้วยนะว่าให้โหวตตามร่างเสียงข้างมากนะแต่สุดท้ายเนี่ยมีการกลับ หน้างงานกันแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราเองก็ต้องพยายามนะครับที่จะใช้เสียงของฝ่ายค้านเท่าที่เรามีนะครับในการประคับประคองให้เดินหน้าไปสู่กระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ดีที่สุดแล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ไปจะยังไว้ใจอะไรครับภูมิใจไทยได้อีกไหมครับในเรื่องของอการไว้ใจไม่ไว้ใจเนี่ยผมดูที่ในส่วนของเงื่อนไขตาม MOA เป็นหลักและวันนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะว่าทางฝั่งของทางภูมิใจไทยเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ไดป้ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะที่เราได้พูดคุยกันโดยเฉพาะยิ่งการทําหน้าที่ผ่านชั้นกรรมธิการนะครับรวมถึงมติวิปรั t บา b ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็มีมติให้โหวตตามกรรมธิการเสียงข้างมากแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามนะครับเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เกิดขึ้นหลายหลายคนเรียกว่าเกิดขึ้นหน้างงานเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ต้องพยายามใช้เสียงฝ่ายค้านในการทําหน้าที่อย่างเต็มที่นะครในการที่เราจะผลักดันให้มันเดินหน้า อย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยในคําถามประชามติครั้งที่1น,นะก็ยังสามารถที่จะผ่านในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้นะก็หวังว่าคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาการหรือไม่เนี่ยก็ควรจะต้องมีมตินะครับให้มีการจัดทําประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้าแปลว่ารือประชามติที่จะเป็นฟางขึ้นสุดท้ายไหมครับสำหรับความเชื่อใจในกลุ่พรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านี้เราไม่ได้เซ็นเอ็มโอเอในเรื่องของความเชื่อใจทางการเมืองอยู่แล้วนะครับถึงเป็นเหตุผลที่เราเซ็นเอ็มโอเอกับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ ให้เป็นข้อมูลสาธารณะคือมีการเซ็นมีการตกลงข้อตกลงกันนะครับมีการแถลงข่าวผ่านสื่อมวลชนนะครับเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นข้อผูกมัดได้จริงๆเนี่ยก็คือสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับแล้วในการเข้าคูหาการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินทุกพัคการเมืองนะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกการเดินทางที่ผ่านมาตั้งแต่การเซ็น MOA จนถึงในปัจจุบันนะครับการทำหน้าที่ของเราแน่นอนที่สุดแะการทําหน้าที่ในสภามีการพูดคุยกันโดยตลอด นะครับแต่เราไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างบนเงื่อนไขที่ใช้ความเชื่อใจกันอย่างเดียวในทางการเมืองนะครับเราตัดสินใจกันบนโต๊ะนะครับตัดสินใจกันตามข้อตกลง MOA ที่เราได้ตกลงกันครับ,บาจากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับอาจารย์นะาผู้ทำเอ็มโอเนี่ยสามารถกล่าวได้ไหมครับว่าฝ่ายใดเป็นคนฉีก MOA กันแน่ในวันนี้ครับ <c oughs> ก็อยากให้มองย้อนกลับไปนะครับว่ามาติวิพราบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ยืนตามกรรมธิการเสียงข้างมาก นะครับหลักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปถามทางพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกัน,นว่าเกิดอะไรขึ้น,นทำไมการลงมติในสภาวันนี้เนี่ยถึงไม่ได้เป็นไปตามมาติของวิปรัฐบาลครับมันมีกระแสข่าวออกมาว่าคุณพระคุณพระดอนให้เหตุผลว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถไปสั่งสวได้ว่าจะให้หวกในทิศทางไหนรพรรคประชาชนเชื่อในเหตุผลตรงนี้ไหมครับครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องลองดูตามข้อมูลข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ อย่างกรณีของการที่ผ่านวาระที่1มาได้นะฮะก็ได้รับเสียงสนับสนุนของสอวถึง1นใน3ามนะฮะนนั้นเองเนี่ยในมุมหนึ่งก,ก็ก็ต้องดูฮะว่า,ว,าว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสามารถที่จะมีพลังในการโน้มน้าวสวมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าจะให้เหตุผลนั้นนะครับถ้าจะใช้เหตุผลนั้นว่าเขาไม่สามารถที่จะโน้มน้าวได้นะครับแลจะจําเป็นที่จะต้องโหวตตามสวคือให้คงหนึ่งในสามไว้เนี่ย ในมุมนึงผมเชื่อว่าการที่วันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆน,นะครับโหวตตามกรรมธิการเสียงข้างมากนะให้ผ่านวาระที่2ไปได้ก่อนนะครับแล้วยังเหลือเวลาอีกประมาณ15วันนะครับในการที่จะทําความเข้าใจกับสมาชิกผู้ที่สภาได้มากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าในการผลักดันรัฐมนุนให้สําเร็จครับ,บค,ครับเป็นลง Gracias.